ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้ง
พรุ่งนี้ไปทำบุญกันไหมคะยาย
มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าลูกหนูพิมพ์
คะ
ก็อยู่ๆหนูก็ชวนยายไปทำบุญ ยายก็เลยสงสัยว่า หนูพิมพ์น่ะมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
เพื่อนของพิมพ์ เขามีแฟนอยู่คนหนึ่งค่ะ แต่ว่าแฟนเขาตายไปนานแล้ว อยู่ๆวันหนึ่ง ก็มีผู้ชายที่หน้าตาเหมือนคนรักของเขากลับมา แล้วบอกว่าเขาคือแฟนที่ตายไปนานแล้ว เป็นยายยายจะเชื่อไหมคะ
แล้วหนูพิมพ์ล่ะเชื่อไหม
พิมพ์ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเหลือเชื่อเกินไป
ในโลกเนี้ย มีอะไรที่ไม่น่าเชื่อหลายอย่างเลยนะหนูพิมพ์ เอาเป็นว่า ยายว่าเราเอาที่เราเชื่อแล้วไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ดีกว่านะลูกนะ
พิมพ์ขอตัวแป๊บนึงนะคะ
ตกใจลูก โอ้ย
สวัสดีครับยาย
ครูพัฒน์สวัสดีค่ะ
นั่งเมออยู่แบบนี้คิดถึงใครครับ
ก็คิดถึงครูพัฒน์นั่นแหละ
คิดถึงผมแบบเนี้ยต้องให้รางวัลเป็นลอดช่องสิงคโปร์โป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 
ขอบใจจ้ะ
สวัสดีครับ มาหายายเหรอครับ
คุณมาที่นี่ได้ยังไง
ผมมาเยี่ยมยาย
แล้วคุณรู้จักยายของเพชรได้ยังไง อ๋อที่คุณรู้เรื่องฉันกับเพชรเพราะคุณมาสืบถามจากยายใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะก็ผมบอกแล้วไงว่าผมคือเพชร แล้วที่ผมมาที่นี่อ่ะผมแค่อยากมาดูแลยายเท่านั้นเอง
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าเหตุผลของคุณคืออะไรที่คุณทำแบบนี้ แต่ถ้าคุณคิดจะหลอกยายเราจะได้เห็นดีกัน
หนูพิมพ์ครูพัฒน์มีอะไรกันหรือเปล่าลูกฮะ ลูกพิมพ์ หนูไม่ต้องตกใจนะลูกนะเนี่ยครูพัฒน์ เขามาเยี่ยมยายหลายครั้งแล้ว ตอนแรกที่ยายเห็นเขา ยายก็ตกใจเหมือนกัน เขาน่ะเหมือนไอ้เพชรมาก
เหมือนกันก็แค่หน้าตาเท่านั้นแหละค่ะยาย แต่ยังไง เขาก็ไม่ใช่เพชร
เนี่ย หนูพิมพ์ เขาเคยเป็นแฟนไอ้เพชรหลานยายนะคะ
น่าเสียดายแทนหลานยายนะครับ ที่ไม่มีโอกาสได้อยู่กับยาย อยู่กับคุณพิมพ์ ถ้าผมเป็นเพชร ผมจะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่กับคนที่ผมรัก
แต่ถึงยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ คนที่ตายไปแล้วจะกลับมา มันก็มีแค่ในนิทานหลอกเด็กเท่านั้นแหละ
ที่หนูพิมพ์พูดนะ มันก็ถูก คนตายไปแล้วจะกลับมาได้ยังไง แต่สำหรับคนแก่ ที่มีเวลาเหลืออยู่ไม่มากอย่างยายเนี่ย ยายอยากให้มีนิทานหลอกเด็กเรื่องนั้นจังเลย
พิมพ์ต้องไปทำงานแล้วนะคะ พิมพ์ขอตัว
ยายครับเดี๋ยวผมมานะครับ คุณพิมพ์ครับ คุณพิมพ์ครับนี่เดี๋ยวสิครับ
คุณห้ามไปโกหกยายเด็ดขาดนะว่าคุณคือเพชร ฉันไม่อยากให้ยายต้องเสียใจ เหมือนฉัน
ผมขอโทษที่ทำให้คุณเสียใจ แต่ผมไม่ได้โกหกคุณ เรากลับมาคุยกันดีๆเหมือนเดิมไม่ได้เหรอครับ
มันไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว
จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไปเป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวาน หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้ หนักใจตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป ห่างกันไปให้ไกลมันยังดีกว่า คนที่รัก ร่างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา
อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไปไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา
ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป ห่างกันไปให้ไกลมันยังดีกว่า คนที่รัก ร่างไกลนั้นเจ็บ